ผมดีใจครับที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่ และวันนี้ผมจะขอทำความดีให้แม่ตลอดไปครับ
หนูรักแม่มาก หนูขอขอบคุณที่แม่ให้หนูเกิดมาเป็นลูกแม่ หนูจะไม่ลืมพระคุณแม่อีกเลยค่ะ หนูขอขอบคุณที่แม่เลี้ยงดูมาจนเติบโต ขอบคุณค่ะ
หนูอยากบอกแม่ว่าหนูจะตั้งใจเรียนหนังสือ และเป็นคนดีมีน้ำใจกับผู้อื่นหนูอย่างที่แม่สอน หนูอยากบอกแม่อีกครั้งหนึ่งว่าหนูรักแม่ที่สุดในโลกค่ะ
หนูอยากบอกแม่ว่าสิ่งไหนที่หนูทำไม่ดีกับแม่ ขอให้แม่ยกโทษให้หนูด้วยค่ะ หนูรักแม่ค่ะ
แม่ครับ สิ่งที่ผมว่าแม่ด่าแม่ ผมขอโทษครับ ผมจะบอกแม่ว่า ผมรักแม่ครับ แม่คะ หนูอยากขอขอบคุณแม่ที่แม่เลี้ยงหนูตั้งแต่เล็กจนโตมา วันนี้หนูขอบอกว่าหนูรักแม่
อยากขอบคุณฟ้า ให้เรามาเป็นลูกแม่ รักที่ดี รักไม่มีแต่ ไม่เคยได้รักจากใครมีเพียงคนนี้ ชีวิตก็วางให้ได้คำเล็กๆที่ไม่ยิ่งใหญ่ อยากบอกด้วยหัวใจ เรารักแม่